จ๋าทุกคนจ๋าสุกแล้วจ้ะพี่น้องสุกแล้วนะคะทุกคนสวยไหม นี่แหละจะเป็นแบบนี้หนึ่งหม้อใหญ่ๆหนึ่งกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ยกไปให้ชิมนะแต่วันนี้เราทำแค่นี้พอไม่รู้จะกินอย่างพี่น้องวันนี้วันศุกร์เราก็เลยทำแบบนี้ง่ายๆนะคะทุกคน พี่น้องจ๋าพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำไก่สามตัวนะคะคืออาหารของเราวันนี้ไก่สามตัวพี่น้อง พี่น้องหูว่าว่าจะต้องกินไก่สามตัวจะทำง่ายๆนะคะทุกคนวิธีทำเราจะมาทำให้ดู ว่าเราสี่คนจะกินไก่ยังไงสามตัวนี้นะคะทุกคน มาแรกอาหารเย็นอาหารแรกค่ะพี่น้องเดี๋ยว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 ขนมันขนไก่ขนไก่ถอนออกค่ะพี่น้องถอนออกเดี๋ยวจะมาล้างเดี๋ยวทำสัก แล้วก็จะเนี่ยผักผักนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าเราจะทำอะไรเดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดไก่ก่อนนะคะล้างไก่นี่คือสิบ่ให้เบิ่งดอกพี่น้องแม่นว่ามันเฮ็ดไผก็เฮ็ดเป็นล้างทำความสะอาดตอนเราจะทำอะไรเดี๋ยวจะมาให้ดูนะจ๊ะ มาดูค่ะไก่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยมาดูว่าเราจะทำอะไรต่อไปเนี่ยไก่นะคะทุกคนไก่ทั้งหมดสามตัว ตัดหัวตัดตูดตัดทุกอย่างทำเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นๆมารอดูค่ะว่าเราจะทำอะไรนะคะทุกคนอาหารมื้อนี้ว่าเราจะทำอะไรกินนะคะทุกคน ไก่สามตัวจ้ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราจะทำอะไรตัวนี้มันมันเอาบ่ออกด้วยพี่น้องไอไออะไรปีกมันฝังในมันไม่ออกหรอกตัวนี้นะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูจ้า ดูจ้าไก่ที่เราเตรียมนะคะทุกคนนี่สันหลังไก่เลยค่ะพี่น้องนี่ตรงสันหลังมันเราผ่าเราหนีบออกนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราเตรียมแล้วเราจะทำอะไรกับไก่สามตัวนะคะมาดูจ้ะทุกคนจ๋ามาดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกินไก่ที่เราเขาอ่าอะไรนะเราสับระบดเออเราอะไรเรียบร้อยนะคะทุกคนไก่เราทำเรียบร้อยแล้วเราเห็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะคะพี่น้องนะคะทุกคนนี่เราทำเป็นชิ้นเดี๋ยวเราจะมา มาเห็นวิธีแต่ตีนเนี่ยเขาออกค่ะพี่น้องตีนนี่คือทำใส่ลงไปแล้วไม่มีคนกินเดี๋ยวมาทำดัดแปลงเป็นอย่างอื่นดีกว่านะคะตีนไก่พี่น้องบ่เอาลงบ่เอาใส่เอาออกเกียดออกค่ะบุบกระเทียมหยาบๆใส่ลงไปค่ะพี่น้องบุบกระเทียมนะคะทุกคนเดี๋ยวมาปรุงกันค่ะปรุงกับมีพริกของเลกำเจนะคะใส่ลงไปแต่ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ เนี่ยของไทยเฮามันมีบ่ใส่พริก นี่มันจะมีพริกแบบนี้นะคะใส่ลงไปค่ะจะมาเพิ่มเติมใส่ กะเขาเรียกอะไรเตาซีแต่ก็พูดไม่ถูกอีกเหมือนเดิมนี่ค่ะของ สำหรับ นึ่งนะคะทุกคนใส่ลงไปบ่มักกับบ่ใส่บ่มีกับบ่ใส่ค่ะพี่น้องไม่มีไม่ใส่นะคะ กดทายพี่น้องใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะทุกคนใส่ผงปรุงรส ก็ใส่ แป้งข้าวโพด แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวพี่น้องใส่ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปจ้า น้ำมันหอยเราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่แป๊มบ่ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะ ต้องการใส่ก็ต้องการใส่ก็ได้ถ้ามักแบบพริก ชอบเผ็ดก็เอาพริก ขี้หนูเฮาหรือพริกชี้ไฟเฮามามาตัดตัดใส่ก็ได้ค่ะพี่น้องเราไม่กินเผ็ดแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะเลยค่ะทุกคนเรามาคนให้เข้ากันนะคะพอคนให้กันแล้วเขาก็มัดทิ้งไว้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อแน่จักหน่อยจักชั่วโมงสองชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะทำการไอ้นี่กันนะคะทุกคน ต่อไปก็คือเราลงในหม้อแล้วเอาไปหนึ่งไอเอาเอาน้ำใส่แล้วก็หนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสุกออกมาหน้าตาน่าทานกันแล้วกันทุกคนคนจ๋าทุกคนจ๋าสุกแล้วจ้ะพี่น้องสุกแล้วนะคะทุกคนสวยไหม นี่แหละจะเป็นแบบนี้หนึ่งหม้อใหญ่ๆหนึ่งกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ยกไปให้ชิมนะคะตอนนี้เราทำแค่นี้พอ ไม่รู้จะกินอย่างพี่น้องวันนี้วันศุกร์เราก็เลยทำแบบนี้ง่ายๆนะคะทุกคน